สวัสดีคุณผู้ฟังเรื่องเล่าหลอนๆค่ะ ค่ำคืนนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคย เรื่องราวที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้มีชื่อเรื่องว่า ส่งอาหารให้ผี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะเหตุการณ์ที่เราจะเล่านี้มันเกิดขึ้นกับสามีของเราเอง สามีของเราทำงานประจำในช่วงเวลากลางวัน แต่หลังจากที่สามีเลิกงานประจำแล้ว เขาก็จะไปวิ่งงานนอกอีก ตอนนั้นเราสองคนทำงานเก็บเงินกันอย่างขยันขันแข็งมาก งานนอกที่สามีเราไปทำนอกเหนือจากงานประจำแล้วนั้น ก็จะเป็นการขับฟู้ดไรเดอร์เป็นพนักงานส่งอาหารค่ะ เนื่องจากสมัยนี้ คนที่เขามาทำอาชีพนี้ก็เยอะมาก เนื่องจากสถานการณ์บ้านเมืองในตอนนี้มีโรคระบาดที่เกิดขึ้น ผู้คนก็ไม่อยากที่จะออกมาจับจ่ายใช้สอยกันนอกบ้าน และมีการสั่งอาหารผ่านระบบออนไลน์ ทำให้พนักงานส่งอาหารช่วงนี้จะมีงานเข้ามาเยอะมาก สามีของเราก็เป็นคนหนึ่งที่ทำงานนี้กิจวัตรประจำวันของสามี จะออกไปทำงานในตอนเช้า แปดเก้าโมง และเลิกงานสักประมาณ สี่โมงเย็น และหลังจากนั้นก็กลับมาบ้าน เปลี่ยนเสื้อผ้า กินอาหารสักหน่อย ก็ออกไปวิ่งงานส่งอาหารต่อค่ะ สามีของเราก็ไม่ได้วิ่งทุกๆวันหรอกค่ะ คือวันไหนที่ว่างเว้นจากงานประจำ หรือถ้าช่วงไหนที่แบบไม่ได้เหนื่อยมาก ไม่ได้มีงานเยอะก็จะออกไปวิ่งงานนี้ต่อค่ะ จะมีอยู่เหตุการณ์หนึ่ง สามีเป็นคนเล่าให้เราฟัง สามีบอกว่า เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาหลายวันแล้ว แต่สามีไม่มีโอกาสที่จะได้เล่าเราเลย จนวันนั้นสามีก็เล่าให้เราฟังค่ะ สามีบอกว่า วันนั้นมีลูกค้าสั่งอาหารผ่านระบบ คือทุกอย่างก็เป็นไปตามระบบปกติ จนกระทั่งพอสามีไปรับอาหารที่ร้านดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนในการนำส่งอาหารให้กับลูกค้า ลูกค้าก็ทำการปักหมุดเอาไว้ในแมปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเส้นทางที่ทางลูกค้าได้ปักหมุดเอาไว้ มันเป็นเส้นทางที่สามีไม่เคยเข้าไปส่งอาหารในบริเวณแถวนั้นเลย และสามีก็ไม่ได้รู้จักเส้นทางนั้นเลยค่ะ ก็เลยโทรไปถามทางกับทางลูกค้าที่เขาได้สั่งออเดอร์นี้เอาไว้ โทรไป ปลายสายก็เป็นผู้หญิงรับสายค่ะ และทางสามีก็เลยถามว่า ตำแหน่งที่ทางลูกค้าได้ปักหมุดเอาไว้ มันอยู่แถวไหน ทางลูกค้าเขาก็ได้อธิบายเส้นทางมาค่ะ ว่าให้ขับเข้าไปในซอยนั้น คือขับเข้าไปจนสุดซอยเลย และตรงบริเวณก่อนที่จะถึงบ้านหลังนี้ จะเป็นโค้งโค้งหนึ่ง และพอเลยโค้งนั้นมาแล้ว ก็จะเป็นตำแหน่งที่ทางลูกค้าได้ปักหมุดเอาไว้ บ้านดังกล่าวก็จะอยู่ซ้ายมือ ลูกค้าเขาก็อธิบายรายละเอียดต่างๆมาให้กับทางสามีค่ะ จากนั้นสามีก็เลยขับรถไปตามเส้นทางที่ทางลูกค้าได้อธิบายเอาไว้ แต่มันค่อนข้างที่จะทุลักทุเลหน่อย เพราะเป็นเส้นทางที่สามีไม่เคยไปเลย และไม่รู้จักทาง คือแถวนั้นมันจะมีซอยอยู่เยอะมาก และซอยแต่ละซอยนั้นมันก็เหมือนเหมือนกัน คือถ้าดูป้ายเส้นทางไม่ดีนั้นก็อาจจะเข้าไปผิดซอย แล้วแต่ละซอยมันก็เข้าไปลึกกว่าจะออกมาอีกทีหนึ่ง มันก็เลยเสียเวลา สามีก็เข้าไปในซอยดังกล่าวค่ะ ก็เข้ามาลึกพอสมควร เวลาที่สามีไปส่งอาหารตอนนั้นก็น่าจะสักประมาณสามทุ่มกว่าๆได้แล้ว คือสามีก็สังเกตตั้งแต่ต้นซอยเลยนะ ก็พอที่จะมีบ้านคนที่อยู่ติดเรียงๆกันเลยค่ะ แต่บ้านแต่ละหลังนั้นมันดูแออัด มันมืด มันมีไฟทางค่ะ แต่ไฟมันไม่ค่อยสว่างเลย มันดูหม่นหมองยังไงบอกไม่ถูก แต่ตอนนั้นสามีก็ไม่ได้เอะใจอะไร ยังคงขับรถเข้าไปเรื่อยๆ จนพอขับรถก็มาไกลพอสมควรแล้วค่ะ คือตอนนั้นบ้านคนก็เริ่มที่จะห่างๆกันแล้ว คือขับไปกว่าจะเจอสักหลังหนึ่ง ทางสามีก็เลยลังเลใจ ว่าเข้ามาถูกซอยหรือเปล่า ทำไมมันดูเงียบและวังเวง มันไม่ค่อยจะมีบ้านคนเลย สามีก็เลยตัดสินใจโทรกลับไปหาลูกค้าอีกครั้ง ก็เป็นผู้หญิงรับสายเหมือนเดิม สามีก็เลยถามไปว่า คือมาถึงตรงบริเวณนี้แล้ว จะต้องขับไปทางไหนอีก ลูกค้าเขาก็บอกว่า เข้ามาถูกทางแล้วล่ะ แต่ต้องขับรถตรงเข้าไปอีก ตอนนั้นสามีก็บอกว่าก็ขับเข้ามาลึกแล้วนะ แต่ยังไม่เจออะไรเลย ทางลูกค้าเขาก็บอกว่าให้ขับตรงยาวเข้าไปอีก และจะไปเจอโค้ง พอถึงโค้งตรงนั้น ก็จะเจอบ้านที่อยู่ซ้ายมือนั่นแหละ ทีนี้ ลูกค้าก็วางสายไป สามีก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ต่อค่ะ แต่ในระหว่างที่สามีขับรถเข้าไปนั้น คือต้นซอย ก็พอที่จะมีรถวิ่งสวนมาบ้าง แต่พอขับมาถึงกลางซอย และพอเริ่มเข้ามาลึกเรื่อยๆ สามีบอกว่า ไม่เจอรถวิ่งสวนเลยสักคันเดียว และบ้านแต่ละหลังมันก็ดูเงียบๆวังเวง เหมือนไม่มีคนอยู่ แต่ตอนนั้นก็คิดว่ามันอาจจะดึกแล้ว ผู้คนอาจจะพากันเข้านอนกันแล้วบ้าง ก็เลยไม่ได้เอะใจอะไร ยังคงขับรถต่อเข้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งในที่สุด สามีก็ขับไปเจอโค้งที่ทางลูกค้าได้บอกเอาไว้ เพราะว่าตลอดเส้นทางที่ขับเข้ามานั้นมันเป็นถนนตรง คือขับมายาวๆเลย จนมาเจอโค้งนั่นแหละค่ะ และที่สังเกตตรงโค้งตรงนั้นมันจะไม่มีบ้านคนเลยค่ะ แต่พอเลยโค้งไปแล้ว จะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งที่อยู่ซ้ายมือ สามีก็เลยดีอกดีใจค่ะ ที่มาถึงสักทีหนึ่ง จนกระทั่งสามีไปจอดที่หน้าบ้านหลังนั้น ลักษณะของบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านสองชั้น ที่มีรั้วล้อมรอบ และสังเกตไปที่บ้านหลังนั้น มีแค่เพียงไฟหน้าบ้านที่เปิดอยู่ และมันดูเงียบ สามีไปถึงก็กดออดที่หน้าบ้าน คือกดเรียกอยู่สองสามรอบ ไม่มีใครมาเปิดประตูให้เลยค่ะ สามีก็เลยโทรกลับไปยังเบอร์ของลูกค้า และก็บอกลูกค้าว่าตอนนี้มาถึงหน้าบ้านแล้ว ให้ลูกค้าออกมารับของได้เลย แต่ทางลูกค้าตอบกลับมาว่า ให้สามีนั้นวางกับข้าวเอาไว้ตรงที่รั้วหน้าบ้านได้เลย และส่วนเงินค่าอาหารนั้นเดี๋ยวจะโอนตามไปให้ และทางลูกค้าก็ได้ย้ำมาว่า เมื่อวางเสร็จแล้วให้รีบขับรถออกมาเลย แต่ตอนนั้นสามีก็ไม่ได้เอะใจค่ะ คิดว่าลูกค้าอาจจะไม่สะดวกมารับอาหารเองก็ได้ ก็เลยเดินกลับมาที่รถ ในระหว่างที่นั่งรอยอดของลูกค้าอยู่นั้น คือสามีต้องรอยอดให้โอนเข้ามาก่อนนะคะ ถึงจะได้ขับรถออกมาได้ สามีก็เลยนั่งรออยู่ตรงบริเวณหน้าบ้านนั่นแหละ เพื่อที่จะรอยอดโอนของลูกค้าเข้ามาในบัญชี ในระหว่างที่รออยู่นั้น สามีก็สังเกตไปที่บ้านหลังนั้นค่ะ คือบ้านหลังนั้น มีเพียงแค่ไฟหน้าบ้านดวงเดียวที่เปิดอยู่ และภายในบ้านนั้นคือปิดไฟมืดสนิท และสามีก็สังเกตไปที่ชั้นสองของบ้าน มันจะมีหน้าต่างอยู่บานหนึ่ง และมีผ้าม่านปิดกั้นเอาไว้ สามีก็เหลือบขึ้นไปมอง ปรากฏว่า มันเห็นลางๆ เหมือนเป็นร่างของคนคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่ตรงบริเวณหน้าต่าง คือเขาก็ยืนมองตรงมาที่สามี ตอนนั้นสามีก็คิดว่าอาจจะเป็นคนที่เขาอยู่ในบ้านหลังนี้แหละ อาจจะออกมายืนดูว่ามีใครมา แต่พอสังเกตดูดีๆแล้ว คือตอนนั้นมันก็มืดนะ อาจจะมองไม่ค่อยถนัด แต่พอเพ่งมองดูดีๆ มันก็เลยทำให้เห็นอะไรที่ชัดเจนขึ้น สามีเห็นเป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอผมยาวมาก แต่ผิวของเธอนั้นขาวซีด แล้วเขาก็เพ่งมองลงมาที่สามีแบบน่ากลัวมากๆ ตอนนั้นสามีก็เลยแอบหลบสายตาเพื่อที่จะไม่มอง คือหลบสายตาไปแค่แป๊บเดียว สามีก็มองกลับไปอีกครั้งหนึ่ง แต่ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นได้หายไปแล้ว สามีก็ยังคงคิดในแง่ดีค่ะ คิดว่าเธอน่าจะกลับเข้าห้องไปแล้ว ตอนนั้นก็ยังคงรอยอดโอนของลูกค้าเข้ามา แต่ก็เห็นว่ามันนานแล้วค่ะ ที่ลูกค้ายังไม่โอนเข้ามาเลย สามีก็เลยโทรกลับไปหาลูกค้าอีกครั้ง ลูกค้าก็บอกว่ายังไม่ได้โอนไป แต่ทีนี้ทางลูกค้าก็ได้ถามสามีว่าตอนนี้สามีอยู่ที่ไหนแล้ว สามีก็บอกว่ายังคงอยู่ที่หน้าบ้านของลูกค้า ลูกค้าก็เลยตกใจ ก็พูดกับสามีว่า ทำไมยังคงอยู่ที่หน้าบ้านหลังนั้นอีก ให้รีบออกมาได้แล้ว เดี๋ยวจะรีบโอนเงินไปให้ สามีก็แอบงงนิดหน่อยค่ะ ว่าทำไมถึงต้องให้รีบออกมาจากบ้านหลังนั้น ก็แค่รอยอดโอน ถ้าโอนเสร็จก็จะออกไปแล้ว แต่ทางลูกค้าก็ย้ำว่าให้รีบขับรถออกมาเลย เดี๋ยวจะโอนเงินไปให้ แล้วเขาก็วางสายไปค่ะ จากนั้นสามีก็เลยตัดสินใจขับรถออกมาค่ะ แต่ในระหว่างที่กำลังจะสตาร์ทเครื่องรถนั้น จู่ๆ ก็ได้ยินเสียงประตูดัง สามีก็ตกใจมาก คือตอนนั้นไม่มีลมอะไรพัดเข้ามาเลยนะ จู่ๆประตูมันก็เปิดขึ้นมาเอง แล้วทีนี้ สามีก็เพ่งมองเข้าไปในบ้านหลังนั้น จู่ๆ ก็เห็นเป็นร่างของผู้หญิงคนเดิม ที่เธอกำลังเดินออกมาจากในบ้านที่มืดๆ แต่สภาพที่เจอนั้น ตามเนื้อตามตัวของเธอแบบซีดน่ากลัวมาก แบบดวงตาลึกโบเข้าไปข้างใน แล้วเธอก็ฉีกยิ้ม แบบปากฉีกไปถึงใบหูเลยค่ะ พอสามีเห็นแบบนั้นก็ช็อกตกใจมาก ก็เลยพยายามรีบสตาร์ทรถ แต่สตาร์ทมันไม่ติดค่ะ พยายามสตาร์ทอยู่หลายรอบ จนกระทั่งในที่สุด เครื่องมันก็ติดค่ะ จากนั้นสามีก็เลยรีบบิดคันเร่งออกมาจากซอยนั้น สามีบอกว่าตอนขากลับมานั้น คือภาพมันเหมือนไปไวมาก อยู่ๆก็ขับรถออกมาจากซอยนั้น จนมาเจอถนนใหญ่ คือมันช่างแตกต่างจากตอนขาไปมาก จนพอออกมาถึงถนนใหญ่ ก็มีโทรศัพท์เข้ามาเป็นเบอร์ของลูกค้าคนเดิมค่ะ เขาก็บอกว่าได้โอนยอดไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ด้วยความสงสัยสามีก็เลยถามตรงๆไปเลยค่ะ ว่าบ้านหลังนั้นมันมีใครอยู่หรอ ลูกค้าเขาก็เงียบไปสักครู่หนึ่ง เขาบอกว่า นี่คุณเจอหรอคะ ทีนี้ลูกค้าเขาก็เลยอธิบายมาว่า คือบ้านหลังนั้นมันไม่มีคนอยู่หรอกค่ะ คือเดิมทีก็มีคนอยู่นี่แหละ แต่หลังจากที่น้องสาวของเขาได้เสียชีวิตที่บ้านหลังนั้น ทั้งพ่อแม่และตัวเขาก็ได้ย้ายออกมาจากบ้านหลังนั้นเลย แต่เหมือนว่าวิญญาณของน้องสาวยังคงไม่ได้ไปไหน ยังคงสิงสถิตอยู่ที่บ้านหลังนั้น และพอถึงวันครบรอบ เหมือนทางครอบครัวจะมาทำบุญให้ แต่เนื่องจากวันนั้นไม่มีใครว่างเลย ไม่มีใครสะดวกไปที่บ้านหลังนั้นเลย ก็เลยต้องโทรสั่งอาหารผ่านฟู้ดไรเดอร์นี่แหละค่ะ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมไปกด Subscribe และอย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ สำหรับใครที่มีประสบการณ์หลอนๆนะคะ ก็สามารถส่งเรื่องของคุณเข้ามาที่แฟนเพจ เรื่องเล่าหลอนๆได้นะคะ ค่ำคืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย คืนนี้ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ